สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำสไลม์แบบสูตรที่ เดิมนะ ถ้ามีเสียงแบบแทรกซ้อนคือเสียงเก้าอี้นะเนี่ย เก้าอี้มันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะเรามาดูกันก่อนนะ คือผลงานนะ ถ้าคลิปนี้ยาวไปก็ต้องขออภัยนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าสีใสนะคะ อันนี้เรามาทั้งรีวิวมาทั้งสอนทำเลยนะ มันจะติดมือนิดนึง แต่ยืดได้ แต่ได้บางด้วย นี่อู้เป่าได้ด้วยนะคะความจริง อันนี้อันนี้เป่าได้ด้วย เป่าแบบไม่ต้องใช้พัดลมก็ได้นะ พัดลมเหมือนเล่นได้หมดเลยนะคะ แบบนี้ทั้งยืดได้ยาวแบบอะไรเงี้ย ตามทุกคนไปเขียนใน Google ว่า สั่งซื้อสลามของเราไม่มีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ในใต้คลิปของ YouTube แล้วนะ เราไม่รับสั่งซื้อที่ ไอ จี เลยทั้งนั้นเพราะว่าเราไม่มี ไอ จี โอเคค่ะ แล้วก็มีอันอื่นเป็นสีแดง สีเหลือง อันนี้ก็เป็นสีเขียวนะ แล้วคนจะถามว่าทำไมไม่ใช้กล่องกาวล่ะคะจะเก็บไว้ทำไมอย่างนี้แหละ โอเค นะคะ วันนี้ก็มาดู ส่วนผสมก่อนก็ส่วนผสมในกล่องก่อนนะคะ อย่างแรกพระเอกของเรากาวน้ำใสนะคะ มันมีเยอะนะ ถูกด้วยเนี่ย อันนี้สามสิบเอง อันนี้นะคะก็เป็นครีมวัสลีนนะคะทำให้เขาหนืดขึ้นแล้วก็อะไรนะ ให้ไม่ติดมือ อันนี้เริ่มติดมือนะคะเพราะมันเหนียว แล้วก็น้ำยาทางการของร้านเรานะคะ จะ ความจริงก็สอนนะ เราไม่เออเราความจริงเราก็ขายนะคะ คือขวดเต็มขวดนี้นะคะหนึ่งร้อยบาท เพราะว่าทำยากมาก แล้วก็ไม่ได้คิดเองด้วย แล้วก็อันนี้ baby oil ค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการทำกันเลย โอเค มาทำกันอ่ะ อย่างหนึ่งขอโทษค่ะ ก็จะมีวัสดุนะ ก็คือ ถ้วยนะคะถ้วยถ้วยคนแล้วก็ช้อนคน อ่ะ แล้วก็จะมาดูอันอื่นด้วย ลืมค่ะ ขอโทษนะ จะมีสีฟ้า อันนี้เขาจะยืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าติดมือ สีม่วงชอบมากนะ มันนุ่ม เสียงจิ้มก็ฟินฟิน ก็ยืดได้ด้วย เดี๋ยวมายืดให้ดูก่อน มันอาจจะแตกนิดนึงนะ เพิ่มแข็งหน่อยนึง นะ โอเคค่ะ ตอนแรกออกมาก็ไม่ได้นุ่มแบบนี้นะ เราต้องไปอุ่นไมโครเวฟก่อนนะคะ มาทำกันเลยดีกว่า อ่ะ เราจะเทกาน้ำใสนะคะ ลงไปตามที่เราต้องการนะคะจำนวนเนี่ยคือ ปริมาตรนะ เท่าแบบ ที่มันว่าคือ ทำต้องการนะ เราใช้เกือบจะหมดละ เดี๋ยวไปซื้อใหม่ค่ะ โอเค ตอนนี้พอละ นะคะ มันอาจจะเลอะเทอะนิดนึงต้องขออภัยนะคะ อันนี้เป็นทำงานของแม่ค่ะ แล้วก็ต่อมาใส่สีกับเพชรขอโทษนะที่ไม่ได้บอกว่าเอาตรงนี้ ก็จะมีถ้าใครจะสั่งซื้อนะคะ ไซส์อันนี้นะไซส์นี้ ถูกมาก ยี่สิบห้า บาทเองนะ ส่วนไซส์นี้ค่ะ สิบห้า บาท แล้วก็ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งอย่างละห้าบาทนะคะ จะมีกากเพชรสีนะ เราจะให้ดูก่อนมีสีอะไรดี แต่ว่านี้เราเลือกขอใช้สีชมพูนะ เดี๋ยวจะวางยังไม่ให้ดูเพราะมันเละมากเลยในถุงของเรานะ สีฟ้าจะหมดแล้วนะคะ วันนี้สีเหลืองเราทำไปเมื่อวานเพราะเราใช้เราชอบสีเหลืองมาก มีสีเขียว สีทอง อีกอย่างหนึ่งนะที่จะบอกให้ไม่ใช่กากเพชรนะคะ อันนี้จะเป็น ทรายละเอียดนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับกากเพชรมากเลยนะ ขอโทษนะถ้ามันเละเทะมากเลยอะ โอเค มาดูสีกันก่อน วันนี้ใช้สีชมพูตามที่บอกเลยนะ ไม่ไม่ใช้สีแดงหยดด้วยนะ ใช้สีชมพูเนี่ยลงไปเลย อันนี้เป็นสีฝุ่นนะคะเขาจะเข้มหน่อย ก็สีม่วงค่ะ แล้วก็เห็นว่าเราจะมีทุกสีแล้วเหมือนกันนะ วันนี้ใช้สีนี้นะคะ อย่างละห้าบาททุกอันเลยนะเราดูตามสีนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง ถ้าแบบคนสั่งมา ขอสี ดำ อ๋อ สีดำไหนไม่มีนะ โอเคคนจะงงว่าไอ้นี่คืออะไร เป็นสีที่เละนะเผื่อไม่มีนะ สีแดงเราก็เอามาจากนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกแล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะใส่สีชมพูอันนี้นะ เป็น เขาบอกว่า เอส ที อะไร powder อ่านไม่ออก นี่นะ ตัวนี้นะคะ ใส่สัก ฝาหนึ่งนะ เรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ขอโทษขอเก็บมันก่อนนะ ต้องขออภัยนะคะ ยุ่งมากตอนนี้ คือแบบว่ามัน ทำกันนะคะ นี่เป็นคลิปที่สองนะจะบอกให้เราเคยสั่งมาแล้ว อ่ะโอเค แล้วก็จะใส่สีนะ ดูให้ดีๆนะคะ ก็ใส่สักฝาหนึ่งนะ ใส่มันเยอะหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้เขาผสมกับกาวในจำนวนมากนะคะ มันก็อาจจะ สีจะอ่อน แล้วก็คนให้เข้ากันนะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไม่เอาไปไหนหรอกค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน สีก็จะเป็นสวยๆแบบนี้นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังอ่อนไปไหม ก็อ่อนไปนะ เดี๋ยวเราเพิ่มแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถามพี่เขาก่อนนะคะ โอเค ก็ เมื่อกี้ก็ข้ามสคริปต์ไปที่จะ แบบว่าไปคนมานะคะ เราก็ข้ามสคริปต์แบบมีเสียงที่ฟันนิดนึงขอโทษนะคะ ถามพี่เขาก่อนว่าข้ามสคริปต์ได้ไหม เพราะว่าไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมมานะเอามาดูกันว่าเขาก็เริ่มเข้ากันนะคะ แต่อาจจะมันเป็นสีฝุ่นนะ ไม่ค่อยมีใครใช้สีฝุ่นหรอก ไม่มี อาจจะไม่มีนะ เราใช้สีฝุ่นอยู่คนเดียว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาถูกมากเลย อันนี้เขาแปดสิบเองนะ แพง ไม่รู้อะ คนไปเถอะ โอเคต่อมานะคะเราก็จะมีน้ำยาทำสไลม์ของร้านเรานะวันนี้ขอไม่ใส่กากเพชรนะคะใส่แค่สีเพราะว่าใส่กากเพชรแล้วรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะนิ่มนะคะแล้วก็ โอเคเขาเข้ากันไม่เหลือเม็ดแล้วนะคะ จะใส่เป็นฝานะเดี๋ยวสูตรหน้าจะบอกว่าจะมาทำสีใสให้ดูนะ ทำวันเดียวกันนั่นแหละ โอ้ฝาเท่านี้นะ ค่อยๆใส่นะคะเดี๋ยวเขาจะเหลวไปมันมีมันมีนะบางทีคือเราใส่ผงศรีจันทร์คราวนั้นเราใช้ผงศรีจันทร์อะแล้วเราแบบว่า ใส่ไปรวดเดียวแล้วปริมาณของกาวเขาน้อยกว่าผงศรีจันทร์ไงคะมันก็เลยแบบว่า มันก็ไม่เข้ากันเนาะแบบว่า เป็นเรื่อง พูดจาไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ก็คนมาก็หนืดๆขึ้นนะเนี่ยเขาก็จะหนืดๆขึ้นมาแล้วก็ใส่เขานะต้องตวงนะคะไม่ตวงก็ได้นะความจริงแต่ว่าเรากลัวว่ามันจะไม่โอเคเพราะครั้งนั้นเราก็ไม่ตวงแล้วก็ ใส่หมดเลยอ่ะมันก็เลยแบบ เหลวเกิน โอ้สวยมากเลยสีสวยสวยเห็นแล้วแสบตา อันนี้ชมพูซ้อนแสงนะคะสั่งสีอะไรก็ได้หมดเลยนะมีชมพูโอรสอะไรอย่างงี้นะแล้วก็บอกแล้วว่า เรารับทำนะ แต่ว่าสีที่เราไม่มีจริงๆคือสีทองนะเราไม่มีสีทองอ่ะ โอเคแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะตอนนี้เขาหนืดมากเลยนะแล้วก็คิดว่าเขาอีกสักฝาเดียวเขาน่าจะโอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่ามันหยีมากเลยมันยืดก็ไม่ได้นะเดี๋ยวจะบอกวิธีให้เขายืดนะแล้วก็คงบอกไปตอนต้นแล้วนะก็ให้ไปอุ่นไมโครเวฟ กับน้ำนะ น้ำมาสูและแก้แข็งนะคะ มันก็ยังเร็วๆเฟลๆอยู่นะ อันนี้เนี่ยทำซัแล้วล้อมแรกนะเราจะบอกว่าสูตรนี้คงใช้ใช้กับ เอ่อกาว ที โอ เอส ไม่ได้นะคะกาวขุ่นใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่า เราเคยลองใช้แล้วมันจะแบบว่ามันน่าเกลียดมากอ่ะมันแบบอีหยีแล้วไปอุ่นมาแบบมัน อีเนาะ แต่คนบางคนบอกว่าใช้ได้นะแล้วก็บอกว่าใช้ไม่ได้เพราะเราคิดว่านะ ก็ไม่ได้กูดูนะคะก็มันก็ยังเหนียวเหนียวแต่ว่าก็ยัง ไม่ก็ยังก็ยังไม่เข้าตัวพอดีนะ คราวนี้ไม่ตวงละใส่ไปตามอารมณ์เยอะเลยนะขอโทษค่ะ ใส่ผิดไป เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย นี่มาเริ่มจับตัวกันละโอ้อย่างเงี้ยกำลังดีเลย ไม่รู้ว่าไม่ตวงจะดีกว่านี้ นะโอเคค่ะตอนนี้เขาก็เริ่มเราจะให้เขา กินอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะแบบนึง ก่อนนะ โอเคตอนนี้นะก็คนจนเขาไม่ค่อยติดแล้วนะก็ยังติดอยู่นิดนึงนะก็ใส่ออยลงไปเออวาซาลีนก็ลืมเนาะ เราขี้ลืมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเขาก็นุ่มเหมือนกันนะแต่ว่าออยเราแนะนำเลยว่าใส่ที่หลังดีกว่านะไม่งั้นเขาจะแบบไม่มีผลอะไรเลยนะ อันนี้เราเคยเราคิดว่านะแล้วแต่คนคิดนะคะ เพราะอันนี้เขาเขาก็ยืดยืดเนาะ เดี๋ยว เรา แข็งอะ โอเค ตอนนี้นะจะเห็นเนื้อเขาน่าเกลียดกว่าอันนี้เยอะเลยใช่ไหม เราไม่ได้ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ไปอุ่นไมโครเวฟนะเดี๋ยวเราจะไปอุ่นให้ดูให้ช่างกล้องของเราไปด้วยนะ แป๊บนึงขอคนเขานะอ่ะไปไปกันเลยเราไปดูไมโครเวฟกันเลยนะ อันนี้ต้องหาเราทำจริงต้องหาถ้วยเนี่ยค่ะที่ใส่ลงไปในไปอุ่นในไมโครเวฟได้นะโอเค ก็ โอ้อาจจะเละเทะนิดนึงนะคะต้องขออภัย นะโอเคเรามาอุ่นกันเลยนะ นะคะเราจะอุ่นสัก ดูเรานะ โอ้ อ๋อใช้ไม่ได้อะทำไม โอเคนะก็ เริ่มก่อน เอาแอร์รออีก สวยแล้วนะ โอเคก็อุ่นอยู่นะคะต้องขออภัยในมีการขัดข้องนิดนึงยังไม่ได้เสียตังค์แล้วก็ยังไม่ได้ลงนะคะแล้วก็อุ่นสักยี่สิบวิพอนะไว้ขอสี่สิบเดี๋ยวเราลงเลย โอเคพอแล้วเท่านี้นะคะ โอเค เราก็จะไปดูกันดีกว่าค่ะที่โต๊ะมันจะได้ไม่เลอะเทอะนะ เห็นว่าเขาจะยืดมากเลยนะแต่ว่าร้อนอยู่ไม่ขัดไม่ขอจับนะคะเนี่ยเขาจะยืดยืดอย่างนี้นะ เขาก็จะเร็วๆนะแต่ฟังให้ดีนะคะถ้า เป็นอย่างนี้นะห้ามใส่น้ำบ่อยเพิ่ม เดี๋ยวเขาจะไม่นี่นะขอโทษนะต้องมีเสียงแทรกซ้อน ไม่ใช่เป็นเสียงแม่เราเอง นะ มันก็จะ ยืดๆนุ่มๆแผ่ได้บางนะคะ พอใส่ออยไปนะคะสักปื้ดหนึ่งอุ้ยจะมันไปหรือเปล่าไม่รู้นะ มันอ่ะ นี่นะก็ใส่ตามที่เราคิดว่านะ จะได้ไม่ใส่ต้องใส่เพิ่มนะ เนี่ยจะนุ่มๆยืดๆค่ะแต่ถ้าเขาไม่โอเคแล้วก็ไปอุ่นไมโครเวฟเพิ่มก็ได้นะคะถ้าเขาแข็งหรืออะไรอย่างนี้นะ บางคนนะคะทำแข็งมากมากเพราะว่าแบบว่าอันนี้ไม่ใส่น้ำเลยนะ คือเขาทำแข็งมากก็ให้นะวิธีก็คือใส่น้ำนะคะลงไปกับสลามที่แข็งแล้วก็ ไปอุ่นไมโครเวฟนะคะ อุ้ยเขามันมากเลยอะเราจะขอแยกลงไปในถ้วยอันนี้ที่เราเตรียมมาของเรานะคะ เขาจะได้ดูกันเลยว่าเราจะมาเล่นกันเลยนะว่าแบบเขาจะเป็นยังไงนะ เราจะไม่เล่นที่โต๊ะนะเพราะโต๊ะเปื้อนมากนะคะ เนี่ยสีชมพูแบบแสบตานะคะจะเห็นว่าเขาสวยมากเลยนะ ยืดแผลได้บางเห็นไหม เนี่ยค่ะนั่นคือเคล็ดลับเลยนะการที่เราทำแบบนี้แล้วสลามเราเละอะแล้วมันยืดไม่ได้อะแล้วมันแบบยืดแล้วนะบางคนมีนะคะไปอุ่นไมโครเวฟเปล่าๆมันจะแบบว่า แผลได้แบบมันเหมือนมีเส้นเลือดปูดขึ้นมานะคือปกตินะ นะคะอันนี้ไม่ติดมือเลยอะดีมาก นะคะเราก็ต้องหาที่เก็บนะอันนี้ที่เก็บเราเอาสีสีเขียวของเราไปใส่ถุงแล้วก็เอานี้มาใส่นะ แล้วก็จะขอขุดขุดนี่แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วดีกว่าเนาะ โอเคเริ่มแล้วนะ ก็นี่ยืดแผ่ได้บางเป่าได้นะเดี๋ยวจะเป่าให้ดูดีกว่าแต่กลัวว่าเขาจะติดมืออ่ะอันนี้เขาก็เริ่มติดมือนิดนึงนะกลัวว่าเขาเหนียวๆนะน่ารักมากเลยอ่ะ เอ้ย มันติด ไหมไม่ติดด้วยเจ๋งอ่ะ นะแล้วก็เห็นไหมว่าแบบไม่ยากนะ คือสูตรนี้ง่ายมากนะคะแล้วก็สูตรนี้ก็ไม่ได้คิดเองด้วย ความจริงสูตรอื่นสูตรเนี้ยเขาบอกว่าให้ใส่สบู่นะเราก็ใส่สบู่ทุกอันเลยเนี่ยแล้วจนเขาแบบติดมืออะสบู่มันทำให้ เขาแบบข้นๆเหนียวๆขึ้นนะ จะบอกให้ว่าคุณสมบัตินะคะไอ้คุณสมบัติคืออะไรต้องขออภัยนะมีเสียงนิดนึง โอเคเขาก็ยืดๆนุ่มๆอย่างนี้แล้วนะ แล้วเห็นเขาแผ่ได้บางทุกอย่างโอเคหมดเลยอะ แล้วก็รีวิวขายสลามนะเดี๋ยวจะมีสูตรอื่นตามมานะคะของเราเราก็ยังไม่เคยลองทำเหมือนกันเป็นสูตรใสเป็นเหมือนที่เจลเจลอะเหมือนเจลนะคะใครก็มีเจลเนาะมันง่ายมากเลยนะสูตรเนี้ยเดี๋ยวเราต้อง ขอเวลาไปซื้อกาวนะเดี๋ยวนะโอเคก็ ยืดยืดนุ่มๆอย่างนี้เลยนะ เขาก็อาจจะติดมือนิดหน่อยนะคะแต่นิดเดียวนะยืดได้ไกลมากนะเรามาแผ่กันดีกว่านี่โอ้ สูตรนี้นะคะต้องใช้สบู่เลยง่ายมากคือแบบใครทำสลามก็คงต้องมีกาวใสก็คงต้องมี baby oil อยู่แล้วแหละไม่งั้นก็ไม่ทำสลามได้หรอกนะ สูตรนี้นะคะแนะนำจริงๆเพราะว่านุ่มมากยืดมากนะคะโดยเฉพาะการอุ่นไมโครเวฟนะคะเราแนะนำว่าไม่มีสารอันตรายใดๆนะแต่คือบอแรกซ์มันก็อาจจะมีสารอันตรายตรงที่ว่าถ้าเราไปอุ่นเขาคงไม่ระเหยนะเพราะว่ามันเป็นแบบสูตรเรานะเราไม่ระเหยอะเพราะว่าเราไม่ระเหยเนาะแล้วก็เก็บใส่กระปุกนะคะ สูตรนี้ง่ายมากใครอยากทำก็ ทำนะ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ เราจะมาโทษเราว่าทำสูตรนี้เราเราไปซื้อมาเหรอแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราโกหกนี่นาเราข้ามสคริปต์ไปเราไปทำอะไรหรือเปล่านะ เราข้ามสคริปต์เราแค่ไปคนนะเราจะบอกให้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรอื่นนอกจากนั้นนะคะ ก็ซื้อได้เลยนะแล้วก็เม้นกันด้วยเม้นกันดีๆนะคะ ขอให้กด subscribe กดไลค์อะไรอย่างนี้นะ เอาไปแชร์ได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทำสลามกาวใสนะคะบ๊ายบายสวัสดี